ลิกการแล้วทรงหิวตึงวันเลยเจ้า เนี่ยเจ้า วันนี้นะ ปี้ปูไข่ก็จะมาเทาะก่อนนะเจ้า เป๋นผลไม้เจ้า ป๊าด นักขนาดเลยเจ้า เทาะหมดนี่ก็คือว่าบ่ต้องกิ๋นข้าวแลงละก้า <laughs> เป๋นวันนั้นของเดือนนะเจ้า ใผเป๋นผู้หญิงจะเข้าใจ๋นะเจ้า มันเพลียนะเจ้า มันก็หิวหิวเจ้านั่นเนาะ อีกี้นะ ปี้ปูไข่ไปคั้นน้ำส้มแล้วนะเจ้า เนี่ย น้ำส้มคั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเจ้า เนี่ยเจ้า ใจ๊ส้มผลเล็กๆแบบเนี้ยนะเจ้า คั้นมันจะอร่อยเจ้า เป๋นส้มสายน้ำผึ้งนะเจ้า หวานอมเปรี้ยวเปาะขนาดเลย ปี้ปูไข่นะเจ้า ใส่เกลือไปหมอกป๋ายจ๊อนนะเจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า กิ๋นนะเจ้าจะได้ชื่นใจ๋เนาะ แต่ถ้าหากว่าเฮาใค่อยากกิ๋นเย็นๆชื่นใจ๋อีกอะ เติมน้ำแข็งเอาเน่อ อันนี้ปี้ปูไข่นะเจ้า กิ๋นแบบบ่ได้เติมน้ำแข็งนะเจ้า เพราะว่าปี้ปูไข่เป๋นวันนั้นของเดือนเนาะ ก็กิ๋นแบบนี้ก็ได้เจ้า เพราะว่าตี้เนี่ยอากาศเย็นเจ้า เปิ้นก็จะเย็นอยู่นะเจ้า อืม โอ้ย ชื่นใจ๋ขนาดเลยเจ้า อืม อ๋อ เหมาะขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวนะเจ้า ปี้ปูไข่นะเจ้า ว่าจะไปซักเสื้อผ้าก่อน ซักผ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวปี้ปูไข่นะเจ้าจะขึ้นไปอาบน้ำ แต่งตั๋วเรียบร้อยก่อนเอกะ แล้วก็ก่อยลงมา อ่า เยียะหยังกิ๋น เพราะมีความรู้สึกว่ามันบ่สบายเนื้อสบายตั๋วนะเจ้า <laughs> ล้างแล้วเน่อ ล้างแล้วนะ อืม เหมาะ อืม เย็นเชียว <laughs> เอาตู้เย็นมาแล้วเจ้า เย็นเชียวว่างั้นเดี๋ยว มา ปี้ปูไข่เจ้า ผลไม้ตี้ต้องมีติดบ้านตลอดเลยเจ้า เจ้า มีประเภทแอปเปิ้ล สาลี่ แตงโม ชมพู่ บัวหิมะเจ้า ก็ส้มเนี่ยต้องมีติดบ้านตลอดเลยเจ้า ได้เป๋นผลไม้ต๋ามฤดูกาลนะเจ้า อืม ราคาถูก เฮาหากิ๋นได้ง่ายเจ้า แล้วก็ มันก็เพิ่มมันก็ประโยชน์กับร่างกายตวยเนาะ บัวหิมะเจ้า กิ๋นหมดนี่บ่ต้องถามหาข้าวแลงแล้วเนาะ อืม <laughs> ว่ากรอบขนาดเลยเนาะ อืม มา อืม <laughs> อืม อืม อร่อย กิ๋นแบบว่าอะไรอะ กิ๋นให้น้อยๆ ขยันเข้า จะบ่กิ๋นเกลือเจ้า เพราะว่าไปซักเสื้อผ้าก่อน ก็จะขึ้นไปอาบน้ำละ มันมีความรู้สึกว่ามันบ่สบายตั๋ว มันเหนียวเนื้อเหนียวตั๋วเจ้า อาบน้ำตั๋วหอม มันสดชื่นก่อน แต่เดี๋ยวก็ลงมาตากผ้าแล้วก็หาหยังกิ๋นนะเจ้า <laughs> ขนม <laughs> ซื้อจากแม่สายมาวันนั้นเจ้า อืม หอม ชืด อืม อร่อย ซื้อมาเยอะมากๆ เจ้า ขนมมาแล้วนะ ที่ไปแม่สายนะ ลูกบ่าวเจ้า เอากลับหอพักตวย ไปแบ่งเปื้อนกิ๋นนะเจ้า โย่ เยอะมากๆ เลย <laughs> ของกิ๋นเยอะ ของซื้อของใจ๊ก็เยอะ ปกสตางค์ไปนักๆ เจ้า <laughs> มีสามแอล ของขายนักขนาด อืม อืม ชื่นใจ